โหลสวัสดีค่ะเอาละค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกับซีดีม้วนต่อไปของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสอนกันเรื่องอะไรเอ่ยนักเรียนสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของ non อะไรคะนักเรียนขา non นักเรียนช่วยออกเสียงสิคะลูก non fi อะไรคะฮะ finite fi อะไรคะ non finite และอะไรลูกเร็ว verb เก่งมากค่ะเรียนดูก่อนลูก non finite นี่แปลว่าอะไรคะ non finite แปลว่าไม่อะไรคะไม่แท้ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจ๋า verb กลุ่มนี้เนี่ยดูเหมือนผิวเผินเหมือนจะเป็น verb แต่จริงๆแล้วใช่ verb ไหมคะไม่ใช่พูดตามสิคะ non finite verb ดูเผินๆมันน่าเป็น verb น้องตามครูค่ะ ที่กำลังชมอยู่นะคะ อย่าเฮี้ยนกับเดียนนะคะเฮี้ยนเป็นกระเทยวิเศษ สามารถไปกัดกินหัวได้นะคะพูดแต่ non finite verb ดูเผินๆมันอาจเป็น verb แต่ถ้ามองลึกๆ มันไม่ใช่ verb ก็ตัวมันก็บอกแล้วลูกขาว่ามันคือ verb อะไรลูก verb ไม่แท้ ดังนั้นเอ๊ะจังขาลูกหนูจะสังเกตได้ยังไง ก่อนอื่นรู้ก่อนลูกอี verb ไม่แท้มีพี่น้อง 3 ตัวค่ะ คลานตามกันมาเลยนะคะ คนโตลูกเชื่อนั่นนะคะ in อะไรลูก infinitive นะฮะออกเสียงว่า infinitive นั่นนี่มี alpha หน่อยสิคะ infinitive ออกเสียงใหม่ค่ะ infinitive infinitive และตัวที่สองก็มาเจออะไรคะลูก ออกเสียงกันมาจากหลายมาตุภูมิมากนะคะ gerund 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 เข้ามานะครับใครออกเสียง gerund นะต้องโดนพลังนะแปลนกกระดังของเรียนผู้แต่ gerund gerund นะฮะอันนี้ก็เรียกง่ายว่าน้องเจอผู้แต่น้องฟิน ชื่อเล่นค่ะ ชื่อน้องฟิน คนโตคนกลางชื่ออะไรนะน้องเจอ และสุดท้ายชื่อปาเรื่องไหมคะดีมากเลยปาแมน <laughs> พาติอะไรไหมคะ participle เก่งมากนะคะ อันนี้ก็ชื่อน้องปาค่ะ สรุปแล้วจะมีพี่น้อง 3 ตัวคนโตชื่ออะไรคะ น้องฟิน คนกลางชื่ออะไรคะ น้องเจอ คนสุดท้ายชื่ออะไรคะ น้องปา อีสุดท้ายเนี่ยแสบสุด เดี๋ยวก่อนนะคะเอาไปก่อน อีเดี๋ยวนี้ต้องกระจาย แต่น้องฟินกับน้องเจอเนี่ยนะลูกง่ายๆ จะมีวิธีการจำไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นนี่ต้องดูก่อนลูก infinitive เนี่ยชื่อเล่นชื่อน้องอะไรนะ น้องฟิน จะมีรูปร่างก็คือต้องมี to อยู่ข้างหน้าทุกครั้งแล้วบวก verb ช่องที่ 1 เปลี่ยนรูปไม่ได้เลยนะคะ เราเรียกว่าน้อง infinitive และน้องเจอง่ายๆ ก็คือเอา verb มาเติมอะไรเข้าไปลูก ing เติมปั๊บจะกลายเป็นคำในทันทีลูก noun พูดสิลูก gerund noun gerund noun พูดไป 3 รอบ gerund noun gerund ดังนั้น verb เติม ing ที่เป็น gerund ต้องทำหน้าที่เป็นคำอะไรลูกคำนาม เจ๋งมากอังเล่นดูประโยคนี้นะคะ คุณครูแต่งว่า I like a cake โอ้ตายแล้วชอบกินอะไรไหมคะ เค้กหรือขี้คะลูก <laughs> มาก่อนไอ้เค้กนี่อะไรคะ เค้กหรือขี้คะ เค้ก ฉันชอบเค้กจังเลยอ่ะครูถามว่าอะไรเป็นประธานลูก I ใช่ไหมคะ อะไรเป็น verb คะ like ถามว่าไอ้เค้กเป็นอะไรลูก เป็น object เอาแหละคุณครูเปลี่ยนประโยคใหม่ ครูบอกว่า I love singing หูยฉันชอบการร้องเพลงนะ เช้าๆต้องร้องเพลงแล้ว หนักแผ่นดินนะ ต้องเริ่มร้องแล้วหนักแผ่นดินอยู่ไปทำไมนะฮะชีตบัดซบอะไรกันนะฮะครูถามว่าคำว่า singing อยู่ตำแหน่งเดียวคำว่าอย่างไรคะ a cake ประธานคืออะไรคะลูก I กริยาคืออะไรคะ verb และกรรมก็คือคำว่า sing อะไรคะ singing เด็กบอกอาจารย์ขาอันนี้ไม่ใช่กริยาเหรอไม่ใช่ มันคือ verb ลูกที่เอามาเติมอะไรเข้าไปคะ ing แล้วทำหน้าที่เป็นคำ noun ทำหน้าที่เป็นกรรมก็ได้ สรุปแล้วต่อไปนี้ค่ะลูกไม่จำเป็นว่ากรรมต้องเป็นคำนามอย่างเดียว เป็น verb ได้ไหมคะ ได้ แต่ต้องเติมอะไรลูก ing เรียกว่าอะไรคะลูก เจออะไรคะ gerund ดีมากค่ะ เอ๊ะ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  Non finite verb มีพี่น้องกี่ตัวคะ สามตัวเยอะมากเลยนะคะ คิดนานมากเลยมึงมีสามตัวเนี่ยมีกี่คะนะคะ สามคนโตชื่ออะไรอ๋อสี่เหรอคะสี่ท่านผู้ชมคะขอพักเบรกตบนั่นเองก่อนนะคะมีกี่ตัวคะสามตัวคนโตชื่ออะไรคะฟินนักเรียนน้องฟินสิไปเรียกเขาฟินเฉยๆเลยน้องอะไรคะน้องฟินคนตกลาง น้องเจอตัวสุดท้ายแสบหน่อย น้องป่า วันนี้ครูขอสอน infinitive ก่อนเปิดหนังสือขึ้นมานักเรียนที่รักขาดูตามคุณครูเลยนะคะ ตรงไหนไม่เข้าใจรีบยกมือถามคุณครูนะคะ เด็กทางบ้านไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าทางหนูต้องดูประมาณ10 รอบอะค่ะ <laughs> นะคะอะดูมีคนหลายคนถามว่าเอ๊ะคนที่เป็นคนสอนในแผ่นซีเดี๋ยวนี้เป็นกระเทยหรือเปล่า เป็นตุ๊ดหรือเปล่า นั่นอย่าถามคำถามแบบนี้นะคะไปถามลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบยังรู้เลยค่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กตุ๊ดกุ๊กกุ๊กกุ๊กตุ๊ดงั้นห้ามโพสต์เข้ามาถามนะคะว่าเอ๊ะอาจารย์ต๊อบอาจารย์โบ๊ทอาจารย์ปอเป็นหรือเปล่านะคะทุกคนต่างรู้แล้วแต่เป็นค่ะ เราเป็นตุ๊ดแบบวันมาฆะนะฮะเป็นตุ๊ดแบบจาตรงก็สันนิบาตลูกเป็นตุ๊ดโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> เข้าใจไหมคะวันศาสนาก็มีวันมาฆะของเรานี่วันมาสิคะ บูชานะฮะเอาเรามาดูลูก Non finite verb คืออะไรคะคือกริยาไม่แท้เด็กทางบ้านไฮไลท์ค่ะ อ่านว่าไฮไลท์ไม่ใช่ฮิไลท์ อีเดียงอ่านน่าเกลียดมากคุณครูครับ คุณครูช่วยฮิไลท์หน่อยได้ไหม <laughs> ผมใช้ปากกาฮิไลท์ออกเสียงว่าไฮแล้วไงคะไฮไลท์ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็น verb แปลว่าเน้นค่ะแปลว่าเน้นย้ำนะเราใช้ว่า highlight you have to highlight it highlight ลงไปเลยนะคะอ่ะดูตามคุณครูค่ะ Non finite verb คือกริยาไม่แท้นะคะลูก แต่รูปแบบเป็นคำกริยาแต่ทำหน้าที่เป็นอย่างอื่น เช่นเป็น adjective แล้วก็เป็นคำนามนะคะ ถ้าเป็นคำนามเนี่ยมันก็คือ gerund นั่นเองลูก gerund ถ้าเป็น adjective มันคือปาอะไรคะ participle สองตัวนี้นักเรียนต้องแยกให้ออกนะฮะ เพราะว่านักเรียนจะสับสนมากว่าอะไรเป็น gerund อะไรเป็น participle เพราะว่ามันก็มีรูปเติม ing เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น คุณครูบอกว่า crying baby เห็นไหมฮะแปลว่าอะไรครับ baby เนี่ยหนอนหรือทารกคะ ทารกดีมาก ทารกที่กำลังทำไมคะ crying ตุ๋ยหรือร้องไห้คะร้องไห้ ถามว่าเด็กคนนี้กำลังร้องไห้นะฮะครูถามว่าตัวนี้ก็เป็น verb เติม ing ถามว่าตัวนี้เป็น gerund หรือเป็น participle อ่ะบอกคุณครูเลยลูก เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนั่นเรียกว่าเป็นเจอหรือเป็นปลาคะ เจอหรือปลา เป็นปลาเก่งมากรู้ได้ไงลูก เดาใช่ไหมคะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะครูเขียนใหม่ค่ะ a walking stick อุยตายละไม้เท้า ถามว่า walking ตัวนี้เป็น gerund หรือเป็น participle เดาลูก นั่นเลยคะอย่าลืมค่ะจำนะคะ ถ้านักเรียนเจอใช้เป็น participle มันต้องบอกว่าประธานทำอะไร แต่ถ้าเป็น gerund มันจะบอกว่าไอ้นามตัวนี้เอาไว้ใช้เพื่ออะไรครูถามก่อนลูก baby เนี่ยร้องไห้หรือเอาไว้ร้องไห้ ร้องไห้เอง แปลว่าตรงนี้ขยายตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นคำนาม crying เมื่อขยายนามต้องเป็น adjective แต่ gerund มันเป็นคำอะไรลูก noun ตรงนี้ต้องเป็น participle แน่นอน พูดตามกันค่ะเร็ว participle ขยายนาม บอกว่านามทำอะไร แต่ถ้า gerund ตรงนี้เป็น gerund แน่ เพราะ gerund ไม่ได้บอกว่า stick ทำอะไร แต่บอกว่าตรงเนี้ยเอาไว้ใช้เพื่ออะไร เพี้ยน a walking stick แปลว่าไม้อะไรลูก ไม้เท้าคำนี้จึงแปลว่าไม้เอาไว้สำหรับทำไมคะ เดิน คุณครูเขียนใหม่ค่ะ คุณครูเขียนว่า sleeping bag ถุงอะไรคะเรื่องนี้คะฮะถุงนอนหรือถุงยางคะ คุณแม่ค่ะเราขึ้นป่าขอถุงยางค่ะ ปิ้วออกมาเลยคะอุ้ยเราใช้ถุงยางรุ่นใหม่ ตาคิงเทค <laughs> น่ารักมาก คำว่า sleeping bag แปลว่าถุงนอนเองหรือถุงเอาไว้นอนคะถุงเอาไว้นอน แปลว่าตรงนี้เป็นการบอกจุดประสงค์ใช่ไหมคะ ไม่ได้บอกว่ามันทำอะไร ตรงนี้เป็นเจออะไรลูก gerund นะดีมากเลยเป็นน้องเจอนะคะ เขียนใหม่ค่ะ อุ้ย a singing bird อุ้ยตายนกกำลังร้องเพลง จิ๊บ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 ถามว่า singing ขยาย bird ใช่ไหมลูก บอกไหม bird เอาไว้นกสำหรับการร้องเพลงหรือนกกำลังร้อง นกกำลังร้อง แปลว่าตรงนี้ขยายตรงนี้ใช่ไหมคะ มันคือน้องอะไรลูกเร็ว น้อง participle งั้นระวังนะคะ เจอไม่เหมือนกัน อาจารย์คะหนูวันเสาร์ที่หนูชอบไปว่ายน้ำอะเอ๊ะสระว่ายน้ำว่าไงฮะฮะ a swim อะไรลูกเร็วvery good a swimming pool คุณครูถามว่า pool แปลว่าสระค่ะ เห็นไหมสระที่กำลังว่ายหรือสระเอาไว้ใช้ว่าย เออ อีดอยถ้าสระว่ายน้ำเองได้นี่คงเป็นลมตายแล้วครับเฮ้ยพวกเราลุยโอ้ตายแล้วกูขึ้นก่อนคนแรก งั้นแปลว่าสระเอาไว้ใช้ว่าย ตรงนี้เป็นเจอหรือเป็นปลาลูก เจอค่ะ เป็น gerund เลยนะคะ เอาใหม่คุณครูเขียนว่า a chopping board นะคะ chop แปลว่าสับค่ะ chopping board แปลว่าอะไรคะ ไม้ที่เอาไว้สำหรับสับก็คือเขียง คุณถามว่าเขียงสับเองได้ไหมฮะ ไม่ได้ เขียงเอาไว้ใช้ในการสับ ตรงนี้จึงเป็นน้องอะไรลูกเร็ว น้อง gerund นั่นเอง เข้าใจที่คุณพูดอย่างลูก ต่อไปนี้พูดตามเลย เห็น verb เติม ing มีความหมายสองแบบ gerund ก็ได้ หรือว่า participle ขยายนามใช้ participle แต่ถ้าบอกว่านามเอาไว้ทำอะไร อันนี้เป็นเจออะไรลูกที่รักขา gerund นั่นเองช่วยนึกภาษาไทยกูสักหน่อยได้ไหมลูก ที่มันเป็น gerund เนี่ยฮะที่เอาไว้ทำอะไร เช่น นึกสิคะ พอเริ่มไม่ถามพวกนี้เริ่มแล้วนะคะ <laughs> เริ่มเป็นน้องซิมเบ้แล้วแฮะเลยนะคะท่านผู้ชมคะอยากให้ท่านผู้ชมมาพบกับเพื่อนๆในห้องส่งของเรานะคะเป็นเด็กที่ <laughs> น่ารักว่านี่ไม่ได้เลยลูกที่เป็น gerund นะฮะบอกว่าเอาไว้ทำอะไร เช่น เออะไรดีคะลูกเร็ว A A cooking pot หม้ออะไรคะเนี่ยหม้อ ทำกับข้าวครูถามว่าหม้อทำกับข้าวเองได้ไหมคะกลับไปถึงบ้านทบพีกับเราโอ้โหตะลุยกระทะแทงกันอย่าง <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าหม้อเอาไว้ใช้ในการทำไมคะปรุงอาหาร ตรงนี้ก็เป็นเจออะไรลูกแล้ว gerund เอาใหม่ค่ะคุณก็บอกว่า a teaching นะฮะ a teaching gay อุ้ยเธอดู เกย์น้อยที่กำลังสอนคนนั้นดูสิครูถามว่าตรงนี้ขยายหรือบอกว่าเกย์เอาไว้ทำอะไรคะขยาย ตรงนี้ต้องเป็นน้องอะไรแน่นอนลูกเดียวน้อง participle แยกออกยังลูก ต่อไปนี้เห็น verb เติม ing อยู่หน้านาม เป็นสามารถเป็นได้ทั้งเจออะไรลูก gerund แล้วก็เป็นได้ทั้งปาอะไรคะ participle ขยายนามคือ participle แต่ถ้าบอกว่านามเอาไว้ทำอะไร เป็นเจออะไรลูก gerund อย่าลืมนะคะ เรื่องนี้ต้องละเอียดนิดนึงนักเรียนที่เรียกทางบ้าน ดูต่อนะลูกเขาบอกสิ่งที่สามารถสังเกตได้ระหว่างกริยาแท้หรือไม่แท้เนี่ยก็คือว่ากริยาแท้สามารถเปลี่ยนรูปตามประธานได้เห็นไหมคะ หรือเปลี่ยนรูปตาม tense เติม ed เติม ing เติม s แต่ถ้าเป็น verb ไม่แท้จะเติมเหล่านั้นได้ไหมคะลูกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหนูต้องอย่าลืมนะคะจำไม่ได้ทีนี้คุณครูแบ่งออกแล้วว่า infinitive แบ่งออกได้เป็น 3 แบบเอ้ยไม่ใช่ non finite 1ก็คือ infinitive 2น้องอะไรลูก ger และ 3 น้อง par ทีนี้เรามาแยกย่อยทีละอันนะฮะพอเราพูดถึงคำว่า infinitive เนี่ยเราก็จะมี 2 แบบก็คือแบบมี to กับแบบไม่มี to พูดตามเลยค่ะ น้องฟินมี 2 แบบ อุ้ยทำไมนักเรียนน่ารักจริงๆเลยหลังจากโดนด่าไป 5 นาที <laughs> น้องฟินมี 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือมีอะไร มี to แบบที่ 2 ไม่มีอะไรลูกไม่มี to นั่นเองค่ะ อีแบบมี to นี่มีเป็นล้านตัว เมื่อไปจำลูกเมื่อยบางคนจำทีปั๊บหมดอารมณ์ทางเพศไปเลยนะเป็นหมันอุ้ยตายทำไมลูกมันมี 8 หัว สืบประวัติไปตอนเด็กๆท่องนะฮะที่มี to วันนี้เรามาท่องแบบไม่มีเลยดีกว่าลูกเร็วไม่มี to นะคะทีนี้ อีเด็กคนเดิมอีกแล้วอาจารย์คะ ตอแหลมากนะเด็กคนนี้ ไม่มี to ดูยังไงบ้าง ดูเลยค่ะ แผ่นที่ 2 ของเรานะคะเขาบอกว่าหลักการใช้ infinitive ไม่มี to ถ้าหนูจำ3ข้อนี้ได้ที่เหลือเติมอะไรหมดลูกเร็ว to หมด พูดสิคะจำ3ข้อ ไม่มี to ที่เหลือ เติม to แม่งหมดเข้าใจไหมคะจำแค่นี้พออันที่ 1 ค่ะลูกกริยาบอกความรู้สึกจดไปเลยค่ะลูกแล้วคำที่ 1 ออกเสียงตามเจ๊ค่ะ see ฉันเห็นเห็นไหมฮะ see นี่แปลว่าเห็นนะคะ watch observe ออกเสียงตามครูค่ะ observe ไม่มี observe อีหอยหลอด observe สังเกต notice look at perceive hear listen ไม่ listen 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 to นี่เนี่ยออกเสียงดีๆค่ะเดี๋ยวกลายเป็น lizard ไปเลยก็ <laughs> คุณแม่คะ lizard ตะกรวดค่ะแล้วต้อง listen นะฮะฟังหนูนะ listen to นะคะอันนี้เป็นกริยาที่ไม่ต้องมี to ตามหลังนะลูกศัพท์ต่อไปค่ะ overhear smell feel sense make let know พวกนี้เติม to ได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ดูประโยคตัวอย่างเขาบอก don't let the man write a letter อย่าปล่อยให้ผู้ชายนั้นเขียนจดหมายเด็ดขาดนะ เห็นไหมลูก ตรงนี้ write ไม่เติมอะไรเลย เพราะกริยาข้างหน้าอะไรเป็นตัวบังคับลูก let เห็นไหมคะ เจอ let ปั๊บอย่าเติมทันทีเลยนะ ทีนี้อาจารย์ขาเนี่ยมัน จะจำได้ไหมคะ เราก็มีกฎนะให้หนูท่องง่ายๆแล้วกันว่า let Let make help พูดตามลูก let make help นะ see smell observe นะฮะ see smell observe นะฮะ notice hear over here นะฮะ notice here over here จดไปนะลูกนะ notice here over here แล้วก็ listen to listen to listen to watch sense นั่นเองนะคะหนูก็จำให้มันง่ายๆขึ้น let make help see smell observe พูดตาม let make help let make help see smell observe ออกเสียงใหม่ลูก let make help อ่ะ see smell observe notice hear over here และ listen to พูดตามเจ๊ค่ะ let make help see smell observe ทำท่าแบบสวยๆเนี่ยเวลาออกเสียงนี้นะ ไปลองหน้าไปรถเมล์เจอเด็กผู้ชายหนุ่มๆ let make help <laughs> เจอผู้ชายเอาอะไรครับเลยครับวงเวียนเสียบเราเลยครับน่ารักพูดแต่ละ let make help see smell observe notice hear over here listen to notice hear over here listen to what sense what sense ลองให้ได้ค่ะ what sense what sense เนี่ยเต้นหน้ารถเมล์แล้วลองลูกหนึ่งได้ผู้ชายแล้วก็ไม่เสียค่ารถเมล์ด้วยเพราะเขานึกว่าหนูบ้า Let's make help see smell observe เต้นไปด้วยนั่นเองคะทำท่าเป็นลายๆมากเลยนี่นักเรียนเวลาเราขึ้นรถเมล์เนี่ยเมื่อวานนั้นเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์นี่ท่านผู้ชมทางบ้านอ่านหนังสือพิมพ์ไอ้มติชนนักเรียนเขารู้สึกแบบว่าประทับใจมากเลยนักเรียนไม่รู้วันไหนเหมือนกันนักเรียนจำไม่ได้เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขอเล่านิดนึงนักเรียนเขาบอกผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถเมล์คือเมื่อก่อนเขาใช้รถเก๋งเขาไม่เคยรถเมล์เลยเขาก็รู้สึกว่าเวลาเขาขึ้นรถเมล์ไปเนี่ยเขาต้องเจอสิ่งที่แบบว่าอุบาทในรถเมล์เช่นใครคะ อีปีคนขับใช่ไหมฮะหน้าเหมือนแบบปีศาจซาตานส่วนอีกระเป๋ารถเมล์ก็หน้าเหมือนปีศาจหอยจุ๊บ ใช่ไหมนะแล้วก็คนก็แบบนิสัยเร็วๆอะไรเงี้ยบอกเขาขึ้นไปเสร็จปั๊บเขาก็ขึ้นไปก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กช่างกล ในเรื่องนะฮะก็บอกเป็นเด็กช่างกลมากเลยใส่ต่างหูแล้วก็นั่งนะฮะส่องรัศมีความโง่เต็มรถเลยไงคะ <laughs> แล้วผู้หญิงนี่ขึ้นไปก็บอกว่าไอ้คนนี้ต้องแบบนิสัยไม่ดีแน่แล้วเขาก็เห็นผู้ชายแก่หนูแต่งตัวมอมแมมมากนะขึ้นมาบนรถ พอขึ้นมารถเสร็จเขาก็กะแล้วเดี๋ยวต้องโดนกระเป๋ารถเมล์ด่าแน่นะไอ้แกขึ้นมาทำไมลงมาเดี๋ยวนี้นะตัวเหม็นหึงเลยนั่นคือสิ่งที่เขาคาดการไว้พอผู้ชายแก่คนนี้ขึ้นมาเสร็จปั๊บ กระเป๋าก็เดินเข้าไปเลยแล้วบอกพูดว่าซึ่งเขาไม่เชื่อหูตัวเองนั่นเองว่า ลงไหนคะลุง ใช่ไหมฮะเสร็จลุงบอกเนี่ยลงป้าย ลงสามย่านเนี่ยลูกเอ้ย เสร็จปั๊บสิ่งที่เขาตกใจมากคือเขาบอกว่าอ้าวเร็วลุกให้คนแก่หน่อย เขาก็ตกใจมากเขาก็จะลุกแต่คนที่ลุกก่อนคือใครรู้ไหมคือเด็กช่างกลคนนั้นอะ และเด็กช่างกลลุงคนนี้ก็มานั่งเสร็จแล้วปั๊บเขาก็ไปเก็บเงินที่คนแก่ลุงนี้เขาบอกมีลุงก็โยนให้3 บาทจริงค่ารถเมล์มัน5 บาท ในหนังสือเขาเล่าให้ฟังนะเสร็จปั๊บกระเป๋าไอ้นี่ก็นึกว่ากระเป๋านี้ต้องด่าอีลุงแน่หรือไล่ลงเงินไม่พอเขาก็บอกอ่ะลุงมัน5 บาทนะลุงบอกลุงมีเท่านี้แหละเขาหยิบเงิน3 บาทขึ้นมาแล้วก็เอาตั๋วเนี่ยออกให้ลุง5 บาท แล้วก็บอกที่เหลือเนี่ยเขาก็ออกเองให้ลุง ผู้หญิงนี้เขาบอกว่า ในนั้นเขาเขียนบอกว่าเขาดีใจมากเลยที่เขารู้ว่าจริงๆแล้วในสังคมเราเนี่ยที่เราเคยคิดว่ามันไม่ดีเนี่ยนะฮะเรียนมันอาจจะมีสิ่งดีอยู่ก็ได้แต่เราไม่เคยเจอไงใช่ไหมฮะครูก็กล่าวว่าเดี๋ยวครูจะลองนั่งดูเรียนนี้ ถ้ากูมาคงด่าอ่ะอีตุ๊ดขึ้นมาทำไมไปลงไปนะ <laughs> ทำไมครับกระเทยขึ้นรถเมล์ไม่ได้เหรอคะกระเทยต้องตุ๊กตุ๊กอะไรกันนะพูดสมัยกูอยู่จุฬากูเล่นกับมันนะตุ๊กตุ๊กโบกสุดฤทธิ์แล้วเนี่ยมันเกือบเสยกูละไปไหนครับพี่อ๋อไปมาบุญคลองเนี่ยจ้ะ เท่าไหร่จ้ากูก็ถามมันอีกก็บอกอ้าวพี่เคยไปเท่าไหร่กูบอกอ๋อ3.50 บาท ตุ๊กตุ๊กกับเอาเกียร์เสียบกูบอกพี่บ้าเหรอก็ทุกทีใครนั่งรถเมล์ไงฮะวันนี้ตุ๊กตุ๊กดู10 บาทพี่20อ่ะขึ้นเลยแล้วเราก็แบบเล่นกันนั่นเองครับโอ้ยมันสายซะกระเทยหวยหวน <laughs> นะคะท่านผู้ชมทางบ้านครับเวลาเห็นตุ๊ดนั่งอย่าแบบโยกแรงกระเทยก็มีจิตสำนึกเหมือนกันนะฮะพูดแต่ละเล็ก make help see smell observe notice hear overhear listen to what sense what sense ทำได้ด้วย what sense what sense เจอกริยากลุ่มนี้เติม ing ได้เติม to ได้ไหมไม่ได้เติมได้แต่ครูจะไปตบหนูนะฮะห้ามเติมเด็ดขาดเพราะไปกริยาบอกความรู้เลยลูกรู้สึกนะฮะกลุ่มที่2ค่ะกริยาบอกความรู้สึกหมายเหตุดูตัวอย่างนะลูกบางครั้งกริยากลุ่มนี้สามารถเติม ing แทนได้กากบาท4ดอกจันเลยค่ะออกข้อสอบบ่อยมากนะฮะกริยาบางนี้บางทีเติม ing ก็ได้แต่ถ้าเติมแปลว่าความหมายเปลี่ยนดูตัวอย่างประกอบนะลูกนะ I watch him play football หนูไปทำไมคะฉันดูผู้ชายเล่นอะไรลูกเร็วเล่นฟุตบอลอยู่นั่นเองวงกลมคำว่า play นะลูกไม่เปลี่ยนรูปนะคะแต่ดูประโยคนึงค่ะ I watch him playing football เราดูเขาเล่นครูถามว่าประโยคที่1ใช้ verb ไม่เติมอะไรเลยประโยคที่2 verb เติม ing ต่างกันยังไงลูก ใครตอบได้ครูมีรางวัลใหญ่ให้ เป็นบัตรนะฮะไปนอนหลับกับดารา พี่บิ๊ก ไปนอนกับพี่บิ๊กในห้อง ICU เลยนะฮะเลยๆค่ะลูกตอบสิคะ อ่ะทำไมโง่พร้อมเพรียงอะลูกแม่คะถ้าใช้ verb หนึ่งแปลว่าหนูเห็นตั้งแต่ต้นจนจบค่ะจำไว้เลยลูกเห็นตั้งแต่เริ่มเล่นเลยตั้งแต่เกี่ยลูกจิ้มลูกเตะลูกแต่ถ้าใช้คำว่าplaying แปลว่าหนูเนี่ยไม่เห็นตอนเขาเริ่มเล่นแต่มาเห็นตอนที่เขากำลังเล่นอยู่แล้วเข้าใจไหมคะลูกดูประโยคที่2ค่ะ I felt my heartbeat ฉันรู้สึกว่าหัวใจเต้นแปลว่าหนูเนี่ยรู้สึกตั้งแต่หัวใจเริ่มตุ๊บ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 เห็นไหมแต่ถ้าบังเอิญหนูหลับไปอยู่แล้วหนูฟื้นขึ้นมาเฮ้ยหัวใจเต้นแรงว่ะ I felt my heart beating ฉันรู้สึกว่าหัวใจกำลังทำไมลูกกำลังเต้นแปลว่าถ้าหนูเติม ing เข้าไปปั๊บเกิดอะไรขึ้นลูกแปลว่าหนูไปเห็นตอนที่หรือรู้สึกตอนที่มันเกิดไปแล้วเอาใหม่ค่ะนักเรียนตื่นเช้ามาเห็นนกร้องเพลงได้ยินเสียงนกร้องเพลง I heard the bird sing แปลว่าอะไรคะลูกเร็ว I heard the bird sing เห็นจิ๋มอะไรคะเอ้ยกูขอโทษนะท่านผู้ชมครับผมขอโทษนะคะอุตส่าห์ละหลุดไปได้หนึ่งคำนะคะ I heard the bird sing แปลว่าอะไรคะอุ้ยคุณแม่ หนูได้ยินนกร้องแปลว่าหนูต้องเห็นตั้งแต่อีนกเริ่มโก่งคอ จนจบเห็นไหมฮะแต่ถ้าตื่นมาปุ๊บ I heard the bird อะไรคะ singing แม่คะหนูตื่นมาได้ยินนกกำลังร้องแปลว่าตอนเริ่มไม่รู้แต่มาเห็นตอนที่มันร้องไปแล้วร้องว่าไงคะแซก แซก หนูก็ฟังต่อไปแล้วหนูก็ชวนให้มันมาบินกลางบ้านหนูใช่ไหม <laughs> นกดีนะคะลูกตัวนี้เอาใหม่แม่คะ I smell something นะฮะ burn in the kitchen แปลว่าอะไรคะ แม่ขาได้เห็นได้กลิ่นอะไรไหมไม่รู้ในห้องครัวก็วิ่งเข้าไปดูนะเห็นอาม่ากำลังอมเตาแก๊สเล่นนะฮะอาม่าไม่เอาไม่เอาอาม่ากินหมดเตาแก๊สเลยนะแล้วพ่นไฟได้นะอาม่าเป็นมังกร I กับอีกประโยคนึง I smell something burning คุณแม่ขา หนูได้กลิ่นนะฮะอะไรกำลังไหม้ในห้องครัว แปลว่าหนูเข้าไปเห็นตอนที่มันไหม้ไปแล้วจริงไหมลูกนะแต่ส่วนมากจริงๆแล้วครูว่าประโยคไหน make sense กว่ากันเนี่ย ในความเป็นจริงอะ burning หรือ burn หรือหนูนี่แบบหูอีสาวหูไวเฮ้ย ไฟไหม้นี่เฮ้ยเหม็นนี่ไม่มีทางหรอกมันต้องไหม้ไปแล้วแป๊บหนึ่งก่อนก็บอก I smell something burning นะคะแม่หาเมื่อคืนนี้หนูเห็นผู้ชายอ่ะบุกเข้ามาในบ้านเราด้วยล่ะค่ะคุณแม่หนูเลยล็อกประตูให้หมดเลย ให้มันออกไปไม่ได้ <laughs> แล้วหนูก็เลยไปปลุกคุณยายมา เล่นซ่อนหากับมัน มันตกใจคุณยายเสียสติเลยค่ะ <laughs> I อะไรคะ I saw a man I saw a man นะคะ climb แปลว่าปีนนะลูกนะ I saw a man enter นะฮะ my house วิเราเห็นผู้ชายเข้ามาในบ้าน แปลว่านี่เป็นโรคจิตนะ เห็นผู้ชายเริ่มก้าวมาแล้วก็มองดูมัน ใช่ไหมครับวะ <laughs> อันนี้จิตอย่างแรงนะคะ แต่ถ้าดูประโยคนี้ค่ะ I saw นี่คำว่า I นี่สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ ไม่ใช่แต่งประโยค I I ก็มา <laughs> อีนี่เปลี่ยนไปครับ she ได้ไหมได้นะฮะมาลีได้ไหม นี่อ่านว่ามาลีไม่ใช่มาลีนะคะ มาลีผลไม้กระป๋องหวานฉ่ำ I saw a man ก็เป็น I saw a man อะไรลูกเร็ว n อะไรคะ entering แปลว่าอันนี้หนูไม่เห็นเพิ่มไม่เห็นตอนที่มันเข้ามาแล้วนะลูกนะ จดไปเลยพูดตามเลยค่ะ verb บางตัว เติม ing ก็ได้ ไม่ใช่เติม ing ก็ได้ นี่ต้องรัวซะแต่เหมือนคนได้นะเติม ing ก็ได้พูดสิเติม ing ก็ได้ มันจะได้เร็วไงคะเดี๋ยวไม่รู้จะแบบพูดสิเติมบางตัว พูดสิแค่ verb บางตัว เติม ing ก็ได้ แต่เห็นบางช่วง แต่ใช้ verb หนึ่ง เห็นแต่ต้นจนจบ จะแม่นๆนะครับแม่นสามารถเติม ing ได้ เดี๋ยวเวลาทำข้อสอบทำไม่ได้นะคะ อันที่ 2 ลูก 1.2 เลย ถ้านักเรียนไปเจอกริยากลุ่มนี้แหละบอกความรู้สึกแต่อยู่รูปของ passive voice วงกลมเลยค่ะลูกโกกบาทข้อนี้เลย บางครั้งอ้าวอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกหลัง heard หลัง sing หลัง smell เนี่ยเติม to ไม่ได้ไงคะทำไมประโยคนี้เป็นคำว่า she was heard to sing เพราะมันเป็นเรื่องของ pass อะไรลูกเร็ว passive จำเลยลูก เจอ passive เมื่อไหร่ปั๊บ verb ที่เคยไม่มี to ต้องมีอะไรตามเลยแล้วไหมคะเออ verb to be verb ช่อง 3 เห็น verb 3พูดตามเจ เห็น verb 3แล้วตามด้วย to เห็น verb 3แล้วตามด้วย to ปกติคำว่า make เติมอะไรไม่ได้เลยแต่หนูดูประโยคนี้ค่ะ I was made ฉันถูกสั่งให้ทำอะไรฮะ I was made to cut เห็นไหมฮะ ตรงนี้ต้องมี to คั่นโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ make มาจากคำว่าอะไรลูกเร็ว made เอ๊ะมันน่าจะไม่เติม to เนอะแต่เติมเพราะมันอยู่ใน pass อะไรลูกเร็ว passive อันนี้เป็นกฎพิเศษลูกต้องจำนะคะ เด็กไฮโซต้องจำถ้าเด็กโลโซไม่ต้องจำนะคะ ดูใบค่ะ โอ้โอ้โอ้ในกริยา see ไม่เติมอะไรเลย ดูประโยคนี้ค่ะ I was seen แปลว่าอะไรคะ ฉันเจอหรือฉันถูกเจอ ฉันถูกเห็น I was seen to eat อะไรลูกเร็ว cake no no ไม่เอาเค้กเอาตัวอื่นบ้าง กินอะไรยังเนี่ยคะ หนูชอบทานอะไรคะ หืม ชอบทานอะไรคะ หนูชอบทานอะไรบอกมาเลยลูก poo เก่งมากค่ะ poo ว่าอะไรครับ poo ขี้ค่ะนะ <laughs> poo นี่เป็นขี้นะเนี่ยอีพวกเล่นนะแม่คะอยากเล่นหมีพู อยากเล่นหมีขี้อะไรครับแล้วตัวเหลืองแค่ขี้ใหญ่มือมานะหมีพูอ่ะนี่แล้วข้าวผัดปูเนี่ยเขาเขียนไงข้าวผัดปูเนี่ยเห็นบางร้านแล้วเขียนข้าวผัดปูโอ้โห ฝรั่งบอก No, no, I don't want to eat it because it's so smelly เหม็นขี้ข้าวผัดปูไม่เอาพูดแต่ละ make a poo นะฮะงั้นเลยหนูไปเมืองนอกเนี่ยมาแล้วนี่จะอึอึเนี่ยเด็กฝรั่งก็บอก Mom, I really want to make a poo. Make a poo ก็คืออยากทำไมลูกเร็ว อยากจะอึนะฮะ make a poo และสำนวนที่อเมริกาใช้มากคำว่า make a bowel พูดตามเลย make a bowel นะฮะอย่าออกเสียง bowel ไม่มีออกเสียง bowel bowel W ไม่ออกเสียงค่ะ make a bowel แล้วคนไทยก็ได้ยินคำว่าเบาเห็นไหมคนโบราณจะเดี๋ยวพ่อไปเบาหน่อยลูกเคยได้ไหม นี่จะอาจจะไปไหนคุณปู่เดี๋ยวปู่จะไปเบาหน่อยลูก make a bow อะ make a bow อะนะก็คือจะไปเบาก็คือไปอึนั่นเองนะฮะหรือจะใช้สำนวนว่า make a number two make a number two ก็ได้ค่ะ ไปสร้างหมายเลข2คืออะไรคะ เวลาอึลูกจะเป็นแบบ นะเป็นม้วนๆแต่ถ้า make a number one แปลว่าอะไรคะ ไปฉี่ค่ะ เพราะเวลาฉี่ปั๊บมันเป็นเส้นเดียวนะฮะ ตรงไปเลขหนึ่ง make a number one and make a number two พูดสิลูก make a number one ทำท่าปวดเชื่อก็ make a number one make a number two make a bow พูดตามเจ๊ค่ะ make a bow เอาไปดูทางบ้านคะอย่าเห็นว่าเป็นศัพท์ที่อย่าเห็นเป็นศัพท์ที่อุบาทนะคะ พอไปจริงๆแล้วพูดไม่เป็น You may I go please, teacher? What for? You know, okay, key toilet พุดพุดพุดปัญญาอ่อนมาก เราต้องเป็นไฮโซ Oh yes, why do you want to take a leave now in this moment? Because I want to make a bow. I want to have to make a poo and make a bow or make a number two, right? Or I have to make my emotion นะไปสร้างอารมณ์ก็ได้ make emotion เพราะว่าเราอืดต้องทำอารมณ์ใช่ไหม <laughs> มีใครนั่งไหม ออกสิจ๊ะ ออกเดี๋ยวนี้นะดื้อใช่ไหม ออกไม่มีอ่ะต้องดูในเวลาเข้าส้วม <laughs> โอ้โหฝึกพลังลมปราณ <laughs> เต็มที่นะคะพูดตามแล้ว หลังอะไรวะ ในประโยค passive เติม to ได้ นี่เติม to เลยนะคะ ใส่ลงไปลูกเลย I was seen to นะคะ อันที่สองค่ะลูกนะคะ infinitive เราจะไม่ใช้ to ตามหลังกริยากลุ่มนี้ก็คือกริยา verb ช่วยต่างๆ พูดตามคุณลูก had better ในพูดตาม J had better, would rather, must, have to, ought to, used to, can, could, may might shall, should, We would เติม to ไม่ได้เลยที่รักจำให้แม่นๆลูกเติม to ไม่ได้เลยต้องบวก verb ช่องที่ 1 ค่ะ เพียงนี่คือกริยาที่นักเรียนไม่ต้องเติมอะไรนั่นเองลูกเติม to นะคะ ส่วนข้อ B ค่ะ หลักการใช้ศัพท์ที่ต้องเติม without to ถ้าหนูจำได้แล้ว 3 แบบนั้นนะฮะก็คือหลังกริยาบอกความรู้สึกหลัง verb ช่วยไม่ต้องเติม to ที่เหลือทำไมหมดเลยลูกเติม to หมดเพราะฉะนั้นในข้อ 58 ตรง B หนูต้องไปแปลทุกตัวไหมคะไม่ต้อง ถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่ม verb ช่วย let may smell see ที่เราสอนไปก็ไม่ใช่นะคะกฎข้อ 2 ค่ะ เราจะใช้ to ตามหลัง question word ได้แก่ what when where why how who whom whose นะฮะซึ่งคำนี้เนี่ยไปนั่นไปเมืองนอกจะพูดเยอะมากเลย เช่น เฮ้ยเจเน็ตเสาร์นี้ทำอะไรกันดี Just don't know what to do. I don't know what to do เห็นไหมคะ ฉันยังไม่รู้เลยจะทำอะไรอ่ะ เห็นไหมลูก หลัง WH question ใส่ to คั่นเลย เฮ้ย ฉันยังไม่รู้เลยอ่ะว่าจะไปเมื่อไหร่อ่ะ I'm not sure when to อะไรไหมคะ when to go เห็นไหมคะ เฮ้ยพูดจริงนะถ้าเกิดฉันเจอผู้หญิงคนนั้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรล่ะ I don't know what to อะไรลูกเร็ว what to say เห็นไหมคะ ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ เฮ้ย วันอาทิตย์น่ะแกไปไหนปะวะ I don't know where to อะไรไหมคะ Where to go ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลัง WH question ก็มีอะไรคั่นเหมือนกันลูก to ระวังนะฮะ อันนี้คือต้องใช้ to คั่นเลยนะฮะที่รักขานะจำไว้เลยลูก อ่ะ มาดูกฎข้อที่ 3 เราต่อไปเลยจะได้ไม่ช้านะคะจะทำแบบฝึกหัดกัน ข้อที่ 3 ที่เราต้องมี to ก็คือกฎที่ 3 ก็คือใช้เพื่อบอกจุดประสงค์นะฮะบอกจุดประสงค์มีด้วยกัน 3 แบบ อันที่ 1 ลูกก็คือคำว่า to be อะไรคะbe going อะไรคะ be going to เห็นไหมเอา to คั่นเลย แล้วบวก verb 1ไม่เปลี่ยนรูป เป็นการบอกจุดประสงค์ อันที่ 2 ค่ะคำว่า be about อะไรลูกแล้ว be about to แล้วบวก verb 1เหมือนกันไม่เปลี่ยนรูปนะฮะหรือใช้ to ไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการบอกจุดประอะไรเหมือนกันเลย จุดประสงค์บางทีนักเรียนพูดนะพูดออกมาเองได้นะ แต่หนูไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วมันคือ infinitive นะฟังในลูกเช่นเจอเพื่อนบอกว่าอะไร I'm glad to อะไรลูก I'm glad to meet you นักเรียนดูสิคะ I'm glad to meet you. I'm glad to meet you ทำไมนักเรียนใส่ to อ่ะ เพราะอะไร เพราะหนูต้องการจะบอกจุดประสงค์นะเห็นไหมเราดีใจนะที่ได้มาเจอคุณ เห็นไหมลูก อันนี้เป็นการบอกจุดก็ใส่ to คั่น แต่ตัวนี้มันมีกฎอีกข้อนึงคือว่าหลัง adjective ทุกชนิด นักเรียนต้องตามต่อด้วยแล้วไงคะ to จดกฎข้อนี้ค่ะ พูดตามเร็ว เราเห็นเราเติม to หลัง adjective ค่อยๆร้องไปหุยเนี่ยวันนี้มันหนาวอ่ะเราไม่อยากออกเลย It's too อะไรไหมคะ It's too cold to อะไรลูกเร็ว to go out เห็นไหมมันหนาวเกินกว่าที่หนูจะเดินออกไปข้างนอก หลัง adjective ก็มีอะไรคั่นลูก to คั่นนะฮะ หรือบอกว่า that is bitter คำว่า bitter แปลว่าลูก bitter แปลว่าขมค่ะ That is bitter to taste โอ้โห ไม่ไหวว่ะ รสชาติขมเกินกว่าที่หนูจะทำไมได้ลูกเร็ว ชิมรส เห็นไหมคะคำว่า bitter ตรงนี้ก็เป็น adjective เด็กบอกอาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ หนูยี่หอยหลอดดูง่ายๆเลยลูก จะรู้ว่าเป็น adjective ป่ะดูซิมี verb to be ไหม ถ้าเห็น verb to be ปั๊บ ด้านหลังต้องเป็นอะไรชัวร์ๆเลยใช่ไหมคะ adjective เห็น adjective ปั๊บหนูก็ใส่เลยคั่นเลยไหมคะ to คั่นนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆ เราใช้เติม to ได้ 3 แบบใหญ่ๆ ก็คือ 1 บอกจุดประอะไรเนี่ยคะประสงค์ 2 เป็นการอะไรก็ลูกเร็ว ใช้ to เพื่ออะไรคะที่กี้เราเรียนไปแล้วกฎข้อที่ 2 ก็คือหลัง what when where why how who whom whose และกฎข้อ 1 ก็คือหลัง verb บางตัวนะนี่คือการใช้ infinitive นะฮะทีนี้เรามาดู gerund ค่ะ ส่วนมาก gerund เนี่ยนักเรียนจะรู้จักว่ามันคือกริยาเติมอะไรเข้าไปลูก ing นักเรียนจะใช้ gerund เนี่ยนะฮะได้ต่อเมื่อ นักเรียนต้องการจะแปลประโยคนั้นให้แปลว่าการหรือแปลว่าอะไรลูกเร็วความ ถ้าเมื่อไหร่ประโยคนั้นต้องการคำว่าการหรือคำว่าความ ซึ่งมันเป็นคำนามเนี่ยนักเรียนจะต้องนึกถึง gerund ทันทีลูกที่รักขา gerund แน่นอนค่ะดูต้อง gerund ทันทีเลยไหนหนูพูดสิเนี่ยการนอนหลับเนี่ยให้ประโยชน์ต่อชีวิตเรานะว่าไงการนอนหลับ sleeping เห็นไหมฮะหนูขึ้นประโยคเลยลูกคำว่าอะไรคะ sleeping benefit เนี่ยคำว่า benefit เป็นกริยาค่ะลูกแปลว่าให้ประโยชน์ต่อนะ sleeping benefit our health our health ก็คือการนอนหลับให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ ตรงนี้เนี่ยที่หนูเอากริยาเติม ing เพราะหนูต้องการจะแปลว่าการหรือแปลว่าอะไรลูกเร็วความฉันจำไม่แม่นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แปลว่าการหรือความต้องนึกถึง gerund ทันทีลูก gerund ทำหน้าที่เป็นอะไรของประโยคคะเนี่ยประอะไรคะประธานเห็นไหมคะเห็นไหมลูกจะใช้ประธานเลย ถ้ามันมีโจทย์คำว่า to sleep จริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้ to ก็เป็นประธานได้นะ แต่ถ้าเกิดเจอ 2 โจทย์แบบนี้อะไรดีที่สุดลูก sleeping ค่ะไฮโซที่สุดนั่นถ้าต้องเลือกระหว่างประธานขึ้นให้ gerund กับ infinitive นั่นเลยเลือกที่เป็นอะไรไงคะ gerund ไปเลยจะถูกกว่านะลูก save ด้วยนะคะ sleeping หรือเรื่องบอกว่าอะไรคะลูก she is fond of นะฮะ to be fond of แปลว่าชอบค่ะ she's fond of sleeping เขาชอบการอะไรมากเลยคะการนอน ตรงนี้ sleeping ก็กลายเป็นอะไรของประโยคแล้วลูกเร็วกรรม อยู่หลัง prep อะไรนั่นเองคะ preposition นะฮะตรงนี้ก็เป็น gerund ได้เหมือน